สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน ที่ศาลฎีกาสนามหลวงนางสาวปิยกุลบุญเพิ่มประธานการประชุมคณะกรรมการตุลาการครั้งที่ สิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบโอนนายธีรศักดิ์เงยวิจิตรผู้พิพากษาศาลอุทธรภาคเก้าไปเป็นข้าราชการศาลยุติธรรมให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีมติเห็นชอบบัญชีแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตุลาการชั้น สี่ สับเปลี่ยนตำแหน่งบัญชี สาม เก้าสิบห้า บัญชีรายชื่อ โดยในวันดังกล่าวได้มีการรายงานผลการพิจารณาวินัยนายวิชิตลีธรรมชโยผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาโดยที่ประชุมมีมติเห็นว่าเป็นวินัยไม่ร้ายแรงงดบำเหน็จและเลื่อนขั้นหนึ่งปีและมีการพิจารณาทบทวนความเหมาะสมในการดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาอาวุโสซึ่งที่ประชุมมีมติไม่เหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาอาวุโสต่อไป โดยก่อนหน้านี้ตามคิวอาวุโสนายวิชิตจะต้องถูกเสนอขึ้นเป็นระดับประธานแผนกคดีในศาลฎีกาตั้งแต่ที่มีการโปรดเกล้าแต่งตั้งผู้พิพากษาที่ผ่านมาแต่ได้ติดเรื่องการสอบสวนวินัยเข้ามาทำให้ไม่ผ่านการขึ้นตำแหน่ง สำหรับมูลการสอบวินัยมีรายงานว่าเกิดจากพฤติกรรมการเข้าร่วมการชุมนุมของกลุ่มราษฎร